โครงการครูดีวิถีใหม่ภายใต้แนวคิดสอนดีเห็นผลคนชื่นชม นางสาววัศยาแสงทอง โรงเรียนวัดจันทราวาสศุขประสารราษฎร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี
สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะครูบิวอยู่ท่ามกลางตึกสูงเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้นะคะครูบิวรู้สึกแสบตาแล้วก็ร้อนมากๆ นักเรียนคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้นะคะครูบิวอยู่ที่อาคารวอกกี้ทอกกี้ประเทศอังกฤษค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าอาคารเนี้ย ผนังทำด้วยกระจกค่ะ จริงๆมันก็สวยดีนะคะ แต่ว่าโหแสบตามากๆเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่า กระจกนี้เนี่ยเกิดการสะท้อนของแสงได้ค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวครูบิวเนี่ยหนีก่อนไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่า
เรื่องที่ 1 การสะท้อนของแสง กิจกรรมการสะท้อนของแสง เมื่อเรายิงแสงเลเซอร์เข้าหากระจก เราก็จะพบว่าจะมีลำแสงอีกหนึ่งลำแสงที่เป็นเส้นตรงเหมือนกัน พุ่งออกจากกระจกเงาราบณจุดที่แสงตกกระทบค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเอาข้อมูลเมื่อกี้มาเขียนเป็นลูกศรได้ โดยจะมีรังสีตกกระทบ ที่เป็นแสงเลเซอร์เข้าสู่กระจก และก็เกิดรังสีสะท้อนที่พุ่งออกจากกระจกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไร กำหนดให้ I แทนรังสีตกกระทบ ซึ่งเป็นรังสีของแสงที่ตกกระทบบริเวณผิวสะท้อนแสง R แทนรังสีสะท้อน ซึ่งเป็นรังสีของแสงที่สะท้อนออกจากผิวสะท้อนแสงค่ะ N แทนเส้นแนวฉาก ซึ่งเป็นเส้นสมมุติที่ลากตั้งฉากกับผิวสะท้อนแสงณจุดที่แสงตกกระทบค่ะ เซตา I แทนมุมตกกระทบ ซึ่งเป็นมุมระหว่างรังสีตกกระทบและเส้นแนวฉาก ส่วนเซตา R แทนมุมสะท้อน ซึ่งเป็นมุมระหว่างรังสีสะท้อนและเส้นแนวฉากค่ะ จากภาพรังสีหมายเลข1และหมายเลข2คืออะไร นักเรียนรู้ไหมคะว่าหมายเลข1และหมายเลข2คืออะไรนะ
หนึ่งนักเรียนคิดว่าหมายเลขหนึ่งคืออะไรนะ
รังสีตกกระทบครับ
รังสีตกกระทบค่ะ
รังสีตกกระทบค่ะ
รังสีตกกระทบนะคะ หมายเลขหนึ่งคือรังสีตกกระทบนะคะ เมื่อมันตกกระทบมาที่แผ่นกระจกแล้วจะเกิดลำแสงอีกเส้นหนึ่งที่เรียกว่ารังสีอะไรนะ
รังสีสะท้อนค่ะ
รังสีสะท้อนค่ะ
สีสะท้อนครับ
เก่งมากค่ะ มันก็คือรังสีสะท้อนนั่นเองนะคะจำให้ได้นะคะ
อย่าลืมนะคะ รังสีตกกระทบก็คือรังสีที่แสงตกกระทบ และรังสีสะท้อนก็คือรังสีที่แสงสะท้อนออกมานั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อแสงตกกระทบกระจกเงาราบจะเกิดการสะท้อนของแสงที่ผิวของกระจกเงาราบนั้น และถ้าขนาดของมุมตกกระทบเพิ่มขึ้น ขนาดของมุมสะท้อนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย โดยขนาดของมุมตกกระทบจะเท่ากับขนาดของมุมสะท้อนเสมอค่ะ ซึ่งเราสามารถนำมาตั้งกฎการสะท้อนของแสงได้ 2 ข้อ 1. รังสีตกกระทบ เส้นแนวฉากและรังสีสะท้อนอยู่ในระนาบเดียวกัน 2. มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนณตำแหน่งที่แสงตกกระทบค่ะ สรุปได้ว่าเมื่อแสงตกกระทบ แสงจะสะท้อนจากวัตถุนั้น โดยเกิดขึ้นบนพื้นผิวของวัสดุทุกชนิด ทั้งที่เรียบ มันวาว หรือขรุขระซึ่งเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงนั่นเองค่ะ
นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ที่ครูบิวอยู่ท่ามกลางตึกสูงเหล่านี้ แล้วเกิดการแสบตา แล้วก็ร้อนนั้นเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่าแสงเนี่ยสามารถตกกระทบกับกระจก แล้วก็เกิดการสะท้อนออกมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีรังสีตกกระทบ และรังสีสะท้อน เมื่อมันสะท้อนเข้าสู่ครูบิวก็จะทำให้ครูบิวเนี่ยแสบตาแล้วก็ร้อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะคะครูบิวอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบท แล้วก็มาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ไปทำกันเลย
ผลงานนักเรียน นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดผ่าน Live Worksheet ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยรู้คะแนนของตัวเอง และสามารถนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้ค่ะ โครงการครูดีวิถีใหม่ภายใต้แนวคิดสอนดีเห็นผลคนชื่นชม จัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet จัดทำคลิปวิดีโอและใบงาน นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ได้รับรางวัลสอนดีเห็นผลคนชื่นชมของสพมเพชรบุรีทั้งเฟส1และเฟส2นักเรียนสามารถดูคลิปอื่นๆได้ที่ Facebook และ YouTube Madoo KruBew นะคะ